สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนสาคลีวิทยาทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดี แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ปกครองและนักเรียนใหม่ นักเรียนม หนึ่ง และม สี่ ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาสู่รั้วเขียวขาวโรงเรียนสาคลีวิทยาของเรา ซึ่งในปีนี้ถือว่าเรากำลังอยู่ในวิกฤตของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คงจะต้องมีช่องทางการสื่อสารที่เป็นวิถีชีวิตใหม่ เป็น New Normal นะคะ เราก็อาจจะพบกันมากขึ้นในช่องของการสื่อสารออนไลน์ ตามที่โรงเรียนได้มีการแจ้งให้ทางท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนัดหมายให้มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็มีภารกิจที่เราจะต้องร่วมปฏิบัติร่วมกันดังนี้นะคะ รายการแรกเลยนะคะ เราก็จะมีการ รับทุนการศึกษาแรกเข้า ซึ่งทุนการศึกษาแรกเข้านั้นนะคะ เราก็มีการระดมทรัพยากรจากผู้มีอุปการะคุณหลายๆท่านด้วยกันนะคะ เงื่อนไขก็คือจะมอบให้กับนักเรียนที่มาสมัครเรียนกับโรงเรียนสาคลีวิทยาตามกำหนดที่เราได้แจ้งไว้นะคะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยมีทั้งหมด หกสิบเก้า คน ก็เป็นเงิน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งเงินที่ได้มามาจากอันดับแรกเลยนะคะ เป็นดอกเบี้ยเงินฝาก เจ็ดแสน บาท ที่ผอ.เคยได้ชี้แจงกับผู้ปกครองเก่าๆไว้นานแล้วนะคะ ว่าเรามีการนำฝากเงินเพื่อใช้ดอกเบี้ยเป็นเงินทุนการศึกษาก็จะได้ปีละประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ ซึ่งปีที่ผ่านมาเราก็ได้ดอกเบี้ยเอามาใช้ในการมอบทุนแรกเข้าเป็นเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะอันดับที่สองเป็นทุนจากงานศพของน้องชายครูมันธนานะคะ เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท เงินทุน เอ่อ เงินทุนจากงานศพคุณแม่ลูกว่าพันเพ็ง คุณแม่ของคุณครู บุญชู เหมือนประสาทนะคะ ห้าพัน บาท เงินทุนจากศิษย์เก่าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ โดยการประสานงานจากคุณครูสุภาพชาตินันท์นะคะ เป็นเงิน ห้าพัน บาท เงินทุนจากบัญชีขายน้ำ สองพัน บาทแล้วก็เงินสมทบจากกิจการการขายไข่ไก่นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนได้มอบหมายให้ทาง ทีมงานนักกีฬานะคะ ได้เป็นผู้ดูแลในเรื่องของการขายไข่ไก่ส่งเสริมทักษะอาชีพการเลี้ยงไก่ก็ได้มอบเงินสมทบเป็นทุนแรกเข้าอีก สองพัน บาทนะคะ และเงินทุนจากป้าสมใจรัตนลักษกุล หนึ่งหมื่น บาท และสุดท้ายก็จะเป็นสมทบจาก เงินผ้าป่าของสมาคมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ก็นั่นจะเป็นเงินที่มาของทุนแรกเข้าทั้งหมด หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งในวันที่เรานัดหมายมาเราก็จะมีการมอบเงินทุนต่างๆเหล่านี้เพื่อแบ่งเบาภาระของท่านผู้ปกครองของนักเรียนเข้าใหม่ของเรียนสาคลีวิทยาทุกคนนะคะ เรื่องที่สอง จะเป็นการมอบทุนนักเรียนเรียนดีจากสมาคม ซึ่งเงื่อนไขก็คือจะมอบให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียน สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปค่ะ ห้องละสองทุนนะคะ เป็นเงินทุนละ หนึ่งพัน บาท ที่มาของเงินก็จะมาจากเงินที่เราเก็บสมทบเป็น เงินทุนสมาคมปีละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็มาจากเงินผ้าป่าที่พวกเราทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจหากันมาเพื่อใช้ในการพัฒนาโรงเรียนนะคะ สำหรับปีนี้จะมีนักเรียนที่ได้รับทุนทั้งหมด สิบแปด คนนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ที่ได้รับก็คือเด็กหญิงธิดาวันมีวงสม เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง เด็กชายเกลิกวัฒน์เกตกาญจโน เกรดเฉลี่ย สามจุดหกห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เด็กหญิงชลดาขำเรืองศรี เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า เด็กหญิงธัญเรศแซ่ชัว เกรดเฉลี่ย สามจุดหกศูนย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เด็กหญิงอรุณรัตน์ อรุณรัศมี เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด เด็กหญิงวรรณิสา อัฏฐารส เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง นายสุริยะใจแน่น เกรด สามจุดเก้าแปด นายจักรพัฒน์จันพานิช เกรด สามจุดเก้าศูนย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง นายนพดลมยมหวาน เกรด สามจุดแปดหนึ่ง นายรัฐภูมิเชิงดอย เกรด สามจุดหกห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง นางสาวนันทิยาธนโรจน์ เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นางสาวปานิสาเกตจำปา เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง นางสาวจิราวัลย์ธนเมธ เกรด สามจุดหกสาม นายธนาธรประโยชน์ดี เกรด สามจุดห้าแปด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง นางสาวสุพรรณีกลมกล่อม เกรด สามจุดแปดหนึ่ง นางสาวลัลลดาแสงเจือ เกรด สามจุดเจ็ดเก้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง นางสาววนิดาธาราพรหม เกรด สามจุดแปดศูนย์ และนางสาวอัญชลีตั้งกิจพินิจชอบ เกรดเฉลี่ย สามจุดหกเก้า ลำดับที่สามจะเป็นในเรื่องของการรับเงินทุนปัจจัยพื้นฐานนะคะ ซึ่งเงินทุนปัจจัยพื้นฐานนี้เราจะมอบให้ กับนักเรียนชั้นม.ต้น ในปีนี้เรามีการมอบไปแล้วนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่นักเรียนชั้นม.สาม ก็เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วนลำดับที่สี่ค่ะ ท่านผู้ปกครองจะได้รับเงินค่าเสื้อผ้านะคะ ซึ่งของม.ต้นจะได้รับเงินทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อคน ส่วนม.ปลายก็จะเป็น ห้าร้อย บาทต่อคน เงินค่าอุปกรณ์การเรียนม.ต้น สองร้อยสิบ บาท และเงินค่าอุปกรณ์การเรียนม.ปลาย สองร้อยสามสิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสน สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ลำดับที่ห้านะคะ ทางสมาคมได้มีการสนับสนุนชุดพละให้กับนักเรียนเข้าใหม่ ก็คือนักเรียนชั้นม หนึ่งนะคะ แล้วก็มีเสื้อเหลืองกิจกรรมให้กับนักเรียนแรกเข้า ซึ่งในปีนี้ได้สนับสนุนเป็นเงินทุนทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เพื่อให้ทางโรงเรียนได้มาจัดสรรชุดพละและเสื้อเหลืองกิจกรรมให้กับนักเรียนต่อไป ลำดับที่หกค่ะ สมาคมได้มีการสนับสนุนเงินค่ารถรับส่ง นะคะ ให้กับสายรถลุงนันที่เริ่มขับมาตั้งแต่แถวคูสลอดนะคะ เอ่อล่องมาทางสามตุ่ม แล้วก็มาทางโรงเรียนนะคะ เป็นเงินเดือนละ สามพัน บาท จำนวน สิบ เดือนด้วยกันนะคะ ก็ปีหนึ่งเราก็จะสนับสนุนค่ารถตรงนี้ให้เป็นเงินปีละ สามหมื่น บาทจากสมาคม ซึ่งก็มาจากเงินผ้าป่าด้วยเช่นกันนะคะ ลำดับที่เจ็ดค่ะ ท่านผู้ปกครองก็จะต้องมีการร่วม ระดมทุนในเรื่องของการจ่ายเงินบำรุงการศึกษานะคะ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะต้องมีภาระที่จะต้องจ้างครูทั้งหมด สอง อัตราด้วยกันเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ นอกจากนี้ยังมีเงินประกันชีวิตจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วก็เงินบำรุงสมาคมด้วย หนึ่งร้อย บาท ดังนั้นจึงเป็นเงินทั้งสิ้นที่ท่านผู้ปกครองทุกท่านจะต้องช่วยสนับสนุนร่วมกันจัดการศึกษากับทางโรงเรียนเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ผอ.ก็ขอความร่วมมือโดยเฉพาะในเรื่องของเงินทุนประกันชีวิตนะคะ ซึ่งสำคัญมาก อยากให้ทุกท่านได้ระมัดระวังและเล็งเห็นในเรื่องของความเอาใจใส่และในเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตของนักเรียน อย่างที่ทราบกันว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ เอ่อ โรงเรียนเราได้มีเหตุการณ์น่าเศร้าก็คือเราได้สูญเสีย เอ่อ นักเรียนไปหนึ่งคนเนื่องจากอุบัติเหตุนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราได้ทำประกันชีวิตไว้ทางครอบครัวก็ได้รับเงินชดเชยเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเราค่ะ สรุปยอดเงินทั้งหมดนะคะ ที่ทางโรงเรียนจะต้องจ่ายให้กับทางผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านเนี่ย เป็นเงินทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ บาท ส่วน เอ่อ แยกออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือเงินที่ได้รับสนับสนุนจากทางสพฐ.เป็นค่าเสื้อผ้าค่าอุปกรณ์การเรียน แล้วก็เงินปัจจัยพื้นฐานเป็นยอดเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ บาท ส่วนที่เหลือนั้นที่เป็นทุนแรกเข้า ทุนเรียนดี เงินสนับสนุนค่ารถ อะไรต่างๆมากมายนะคะ ก็จะเป็นเงินจากการทอดผ้าป่าและเงินบริจาคนะคะ ที่ทางโรงเรียนเราและทางสมาคมได้ร่วมกันจัดหาก็เป็นเงินทั้งหมด หนึ่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทด้วยกันนะคะสำหรับปีเอ่อเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโรงเรียนสาคลีวิทยาได้มีการทอดพระป่าสามัคคีนะคะซึ่งยอดเงินเราก็ได้ทั้งสิ้นประมาณที่อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาท หักค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังคงเหลือยอดเงินที่เอามาใช้จ่ายในการพัฒนาการจัดการศึกษาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ศิษย์เก่าทุกๆคน คณะครูทางชุมชน แล้วก็รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ แล้วก็สมาคมที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานทอดผ้าป่าขึ้นมาเพื่อนำเงินมาใช้ในการพัฒนาโรงเรียนค่ะ ในวันนี้นอกจากท่านผู้ปกครองจะมารับทุนมาจ่ายเงินบำรุงการศึกษาแล้วนะคะ ทุกท่านก็ยังต้องมารับหนังสือเรียนแล้วก็เอกสารต่างๆจากคณะครูที่ปรึกษานะคะ รวมทั้งจะได้มีการนัดหมายช่องทางในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็ในช่วงของ โควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะคะ เราได้มีการจัดการเยี่ยมบ้านออนไลน์ ด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งนี้ท่านผู้ปกครองจะได้รับลิงก์นะคะในการกรอกข้อมูลต่างๆ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับการเยี่ยมบ้านจากครูที่ปรึกษา ซึ่งจะได้ติดต่อผ่านช่องทางที่นัดหมายให้กับทางท่านผู้ปกครองได้รับทราบนะคะ ก็ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ได้กรอกข้อมูลเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลต่างๆในการให้ความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สภาพความเป็นอยู่สภาพเศรษฐกิจใดๆก็ตามนะคะ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมาประมวลผลแล้วก็จะมีผลในเรื่องของการให้ความช่วยช่วยเหลือในเรื่องของทุนการศึกษาต่างๆนะคะ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะขออนุญาตนำเรียนให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะ ก็คือภาพความสำเร็จในภารกิจร่วมพัฒนาโรงเรียนสาคลีวิทยาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่เป็นที่ภาคภูมิใจมากก็ต้องขอชื่นชมทีมงานกิจการนักเรียนนะคะ ที่ได้ดูแลในเรื่องของพฤติกรรมนักเรียนโดยเฉพาะปัญหาหลักที่เราเจอกันในปีที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของพฤติกรรมการจอดรถนอกโรงเรียนนะคะ แล้วก็พฤติกรรมการมาสาย ในเรื่องของพฤติกรรมการจอดรถนอกโรงเรียนนั้นเนี่ยนะคะ ทีมงานกิจการนักเรียนเราก็ได้จัดเวรยามคณะครูเราได้สอดส่องเอาใจใส่ แล้วก็มีการลงทะเบียน นักเรียนที่ได้นำรถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีการฝากกุญแจ มีการฝากหมวกกันน็อก ซึ่งในปีการศึกษานี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากชุมชนที่อยู่รอบๆโรงเรียน แล้วก็ได้รับคำชื่นชมมาว่า เราไม่มีนักเรียนที่ไปจอดรถด้านนอกเลยนะคะอันนี้ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบถึงภาพความสำเร็จแรกเลยนะคะในเรื่องของการจอดรถนอกโรงเรียนเรานั้นไม่มีแล้วนะคะลูกๆของทุกท่านได้เข้ามาโรงเรียนกันทุกคนแล้วก็ได้เข้าเรียนกันตรงตามเวลานะคะส่วนอันที่สองก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่เรามีการประกันคะแนน การวัดและประเมินผลที่เป็นในเรื่องของ เพื่อการพัฒนานะคะในปีนี้เนี่ยเรามีนักเรียนที่ปลอดศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราพยายามที่จะมีการวัดและประเมินผลนักเรียนโดยมุ่งเน้นการประเมินเพื่อพัฒนานะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายังคงพบหลังจากที่เราปลอดศูนย์แล้วเนี่ยก็ยังคงมีนักเรียนที่ติดรอนะคะแล้วก็มศก็คือหมดสิทธิสอบนั่นเองนะคะซึ่งสองประเด็นนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องในเรื่องของพฤติกรรม ที่เกี่ยวเนื่องมากับความรับผิดชอบนะคะซึ่งก็ต้องเป็นประเด็นที่ทางโรงเรียนคณะครูทุกๆท่านนะคะก็จะต้องเอ่อช่วยกันพัฒนาในเรื่องของพฤติกรรมความรับผิดชอบของนักเรียน ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะเรื่องหนึ่งที่ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นม หก นะคะปีนี้เนื่องจากทางสพฐเนี่ยเอ่อ ได้กำหนดมาว่าการสอบ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมนะคะป สาม ป หก แล้วก็ม สาม นั้นให้เป็นไปตามความสมัครใจนะของนักเรียนทุกคนนะคะเพราะในปีนี้นักเรียนม สาม ของเราก็สมัครใจค่ะไม่สอบกันเลยนะคะเราก็ไม่ได้บังคับตรงนั้นนะคะแต่ ที่น่าชื่นชมก็ต้องชื่นชมนักเรียนม หก รุ่นนี้นะคะที่ได้ สอบไปตามปกติแล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทาง โอเน็ต นะคะเพิ่มขึ้นทุกรายวิชานะคะก็ต้องขอชื่นชมคณะครูเราด้วยนะคะที่ได้ร่วมกันพัฒนานักเรียนเพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเรียนเราสูงขึ้นค่ะส่วนในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรในปีที่ผ่านมานะคะคณะครูเราก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของเอ่อองค์ความรู้พัฒนาในเรื่องของทักษะความสามารถต่างๆก็ได้รับรางวัลเป็นที่ยกย่องชื่อเชิดชูเกียรติกันทุกคนนะคะส่วนโรงเรียนนะคะตอนนี้โรงเรียนของเรากำลังเข้าร่วมโครงการในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะตอนนี้นักเรียนและคณะครูทุกคนก็กำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการ จัดการเรียนรู้ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งในปีการศึกษานี้เราก็คงจะได้มีการรับการประเมินกันนะคะก็หวังว่าโรงเรียนเราก็จะได้ผ่านในเรื่องของการรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นรางวัลให้กับคณะครูแล้วก็ทางชุมชนเราได้ชื่นชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนนักเรียนชั้นม หก ของเราที่จบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเราจบการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็มีนักเรียนที่ศึกษาต่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำงานทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนั่นก็คือภาพรวมของความสำเร็จในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะก็ต้องขอชื่นชมคณะครูและนักเรียนสาคลีวิทยาทุกคนนะคะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาโรงเรียนของเราแล้วก็ที่จะขาดไปไม่ได้เลยคือกำลังกำลังหลักที่ได้มาจากทางชุมชนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนด้วยก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ค่ะด้วยความห่วงใยจากคณะครูโรงเรียนสาคลีวิทยาทุกคนนะคะในช่วงของการจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์โควิดนะคะก็ต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านนะคะได้มีการติดตามการเข้าเรียนของนักเรียนในช่วงการเรียนการสอนออนไลน์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาจนถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้ด้วยนะคะก็ต้องขอฝากท่านผู้ปกครองอีกเรื่องนึงค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะได้ ร่วมใจกันรับวัคซีนนะคะเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็เพื่อเป็นการลดความรุนแรงเมื่อเราได้ติดโควิดกันแล้วนะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานของเราทุกคนซึ่งในช่วงนี้เนี่ยคณะครูสาคลีวิทยาทุกคนก็ได้ลงทะเบียนเพื่อที่จะรับวัคซีนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผอ.ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราทุกคนนะคะทั้งคณะครูผู้ปกครองชุมชนแล้วก็นักเรียนพวกเราจะต้องปลอดภัยไปพร้อมๆกันค่ะด้วยความห่วงใยจากคณะครูโรงเรียนสาคลีวิทยาทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ